ไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานแต่ว่าภาคกลางเนี่ยพื้นที่ทางการเกษตรหลายจุดก็จมอยู่กับน้ำนะคะคุณผู้ชมเราไปดูต่อเนื่องที่อ่างทองกันบ้างค่ะพิกัดที่อ่างทองตอนนี้ใช้คำว่าทุกอำเภอถูกน้ำท่วมมีหกอำเภอก็ท่วมทั้งหมดเลยนะคะนอกจากที่อยู่อาศัยพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยแหละค่ะท่วมสูงนะคะนาข้าวสวนผักสวนผลไม้ตอนนี้น่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าได้รับผลกระทบเสียหายกันไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ไร่ค่ะ พิกัดนี้พาคุณผู้ชมขยับไปดูที่ตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะปักหมุดรายงานโดยนักข่าวพลเมืองคุณเพทายพุ่มพฤกษ์ค่ะเป็นสถานการณ์ที่ทั้งบ้านทั้งสวนของคุณเพทายถูกน้ำท่วมตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ตอนนี้พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้ได้รับความเสียหาย เป็นจำนวนมากนะคะลองชมภาพในพื้นที่ค่ะสวนกล้วย
อยู่ประมาณเจ็ดสิบ
บ่อปลาของคุณเพทายนี่ถูกน้ำท่วมมาเกือบสัปดาห์
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซน กล้วยที่ปลูกไว้ก็เริ่มได้รับผลกระทบว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม เริ่มใบเหลือง
เนี่ยค่ะ ช้ำกันทั้งหมดทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมพืชผักต่างๆในสวนนะคะจุดนี้น้ำสูงประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นภาพเมื่อสักครู่ว่าต้นกล้วยเนี่ยใบเริ่มเหี่ยวแล้วเปลี่ยนสีแล้วนะคะส่วนปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อตอนนี้เป็นอิสระแล้วค่ะแหวกว่ายออกไปพร้อมกับน้ำเมื่อเร็วๆนี้ในพื้นที่เริ่มมีการพูดถึงมาตรการชดเชยเยียวยาเป็นบทสนทนาในกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่นะคะลองไปฟังเสียงคุณเพทายที่สะท้อนเรื่องนี้เข้ามากับ C-Site ค่ะ
หมู่ไหนที่น้ำท่วม เขาก็มีมาตรการช่วยเหลือก็คือเกษตรกรที่ไปขึ้นทะเบียนกับ สำนักงานเกษตรอำเภอ ก็สามารถที่จะ ไปยื่น ยื่นแบบเพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือ ยื่นแบบนี้คือ จะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนก็คือถ่ายรูปน้ำท่วมแล้วก็จะมีผู้นำหมู่บ้านเนี่ย ยืนยันก็จะได้รับการเยียวยาอย่างเช่นถ้าเป็นนาข้าวก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีกสามสิบบาทต่อไร่ แต่ทุกรายเนี่ยไม่เกินสามสิบไร่ไม่เกินสามสิบไร่ส่วน พืชไร่พืชสวนก็จะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนเกษตรกรบางบางรายเนี่ย เขาไม่ได้มาปรับปรับปรุงทะเบียนเกษตร ซึ่งมันจะต้องทำทุกปี อันนี้ก็จะเกิดปัญหาว่า อาจจะไม่ได้รับ การช่วยเหลือแต่ว่ายังไงทางทางสำนักงานเกษตรกรก็ให้ไปขึ้นทะเบียนไว้ก่อนเผื่อว่าจะมีมาตรการอะไรที่อาจจะมีการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยมันก็จะอาจจะได้ได้ ได้รับการช่วยเหลือ
เงินนะเคาะมาว่ามีเงินก้อนเดี๋ยวจะช่วยเหลือเยียวยา สองพัน ล้านอย่างที่แฟงบอกคุณผู้ชมนะคะแต่ปัญหาก็คือการขึ้นทะเบียนและอยู่กับสถานะคำว่ารอเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องเร่งระยะเวลาในการแจกจ่ายเงินเยียวยาให้กับชาวบ้านแม้ว่าจะเป็นเงินจ่ายแบบเฉพาะหน้านะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะภาพรวมเนี่ยแม้ว่าพื้นที่ทางการเกษตรดูเฉพาะหน้าเนี่ยเสียหายและบางจุดอาจจะฟื้นฟูได้แต่จุดที่หนักการฟื้นฟูจะเป็นปีๆเลยนะคะคุณผู้ชมกว่าที่ต้นไม้มันจะเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตได้ค่ะเกษตรกรในพื้นที่บอกว่าถ้าน้ำลดเงินเยียวยาต้องไปค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่เขาอยากได้คือเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ในการเพาะปลูกคือไม่ว่าจะถามกี่ที่อีสานหรือกลางนี่คือสิ่งที่เกษตรกรพูดเหมือนกันนะคะและจากการสำรวจข้อมูลจากคุณประภัสปัญญาชาติลักษณ์ซึ่งเมื่อวานนี้ฉันได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยสิ่งสำคัญคือตอนนี้รัฐมีคลังเมล็ดพันธุ์อยู่แต่ต้องอาศัยการระดมกันเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เพียงพอต่อการแจกจ่ายเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในทุกพื้นที่ค่ะ